โอเคและในวันนี้เราก็ได้อยู่ใน map ใหม่นะครับ map นี้มีชื่อว่า Anime Last Stand นะครับ โอเค Fox Shop ร้านบริการฟาร์มเวล All Star Tower Defense และบริการฟาร์ม Star Pass map All Star และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Last Stand นะครับ ก็เป็น map ใหม่นะครับทุกคน โอเค อย่างแรกเลยนะครับที่เข้าเกมมานะครับ ผมก็อยากทัวร์ map ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดู map กันก่อนนะครับ ว่า map นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็น map ใหม่ด้วยนะครับเดินมาตรงนี้นะครับ ข้างกันกับ challenge นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น game pass นะครับผม เราสามารถซื้อได้นะครับ ก็จะมี VIP 1 VIP 2ทำไมมี 2 VIP อันแรกก็จะเป็น 10% Summon Cash นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย นี่ก็อันนี้ก็เป็นส่วนของ game pass เนาะ อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เรามาดูอันต่อไปนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น raid นะครับ raid ก็จะเป็นโกคูแบ็กนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค ตรงนี้ก็จะมีส่วน PVP ด้วยนะครับ PVP ก็น่าจะเข้าถ้ำดีไปได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย craft อันนี้ก็เป็น craft นะครับ craft อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสุ่ม summon นะครับผม สุ่ม summon ต้องใช้นะครับ 500 เพชรเขียวนะครับในการสุ่ม อ๋อ มีระดับบอกด้วยนะครับ ระดับ mythic ก็อยู่ที่ 0.5% เลยนะครับ legend ก็อยู่ที่ 2%นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีละ อันนี้ก็จะเป็น AFK นะครับ ฝั่งตรงนู้น อันนี้ก็จะเป็น story นะครับ story เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่า story มีกี่ด่านนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน Story ก็มีอยู่ มีไม่กี่ด่านนะครับ มีประมาณ 4 ด่านนะครับผม โอเค ไป เดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เกมเปิดมานะครับ ก็จะมีโค้ดมาให้ทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดทั้งหมดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าใส่ตรงไหนใส่ตรงนี้นะครับ โค้ด ผมจะลองใส่ทีละโค้ดนะครับผม โอเค เรามาดูโค้ดแรกเลยนะครับ โค้ดแรกนี่นะครับลองใส่ก่อนนะครับ ปึ๊บใส่ได้นะครับ โอ้ ได้ตั้ง500นะครับ ได้ตั้ง500เพชรเลยนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะครับ โอเค ผมใส่หมดแล้วนะครับ โค้ดก็ได้นะครับ อัญมณีเขียวนะครับ ได้อยู่ที่ 2,300นะครับ มาเดี๋ยวเราจะไปสุ่ม unit กันดูนะครับ แล้วก็จะเอาไปลองเล่นด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปตรงที่ summon ก่อนกันเลยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีระดับ mythic นะครับ mythic ก็จะเป็นนี่เลย น่าจะอารีทุกชั่วโมงนะครับ ในตู้อ่ะ เดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลาบอกเนาะ หรือผมไม่เห็นเองวะนี่ไงอ๋อมีนะครับ มีนะครับมีเวลาบอกนะครับในการรีตู้ด้วยนะครับ1 ชั่วโมงรี1ครั้งนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมสุ่มเลยก็แล้วกันนะครับหวังว่าจะได้ตัว mythic อันนี้การันตี mythic อยู่ที่250เลยนะครับ ซึ่งเราต้องสุ่มนะครับ250ถึงจะได้ระดับ mythic เนาะอย่างน้อยเขาก็มีการันตีบอกนะครับมาสุ่มเลยก็กันนะครับไม่รอช้าละ โอเคได้คิริโตะนะครับระดับอุ้ย เกินทีเดียวได้ระดับ mythic เป็นปู่เลยนะครับโอ้โหเป็นปู่ยามาโตะ ยามาโตะใช่ไหมวะ ใช่ใช่โอ้โหแม่งทีเดียวนะครับได้เลยนะครับอย่างนี้เราก็ต้องไม่ต้องสุ่มต่อละรอตู้ต่อไปเลยนะครับ ทีเดียวออกนะครับ <laughs> มันต้องอย่างนี้นะครับกดใส่เลยนะครับ กดใส่นะครับกดใส่ทำไมใส่ไม่ได้วะ โอเคโอเคกดใส่เลยนะครับ ดูเหมือนว่าผมจะหลุดนะ อ๋อไม่หลุดนะฮะโอเคกดใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวตัวค่อยว่ากันอีกทีอันที่ผมสงสัยก็จะเป็นนี้นะครับเทคนิคอันนี้เทคนิคก็ ผมมีตัวละครแล้วเนาะผมจะลองดูนะครับว่าเทคนิคมันทำอะไรได้นะครับ อย่างเอาปูยามะนะครับอันนี้ก็เหมือนจะเป็นรีโล อันนี้ผมไม่มีด้วยมันน่าจะสุ่มดีไซน์คล้ายๆกับ map Anime Adventure ไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะครับน่าจะคล้ายๆกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีเคสด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะไปลองลง story นะครับแล้วก็ลองใช้ตัวละครที่เพิ่งสุ่มได้ดูนะฮะ มาเราจะลงเป็นด่านแรกนะครับด่านแรกเป็นด่านทะเลทรายในเรื่องนารูโตะนะครับผมโอเคลงเป็นระดับ normal ก็พอนะครับ ผมยังไม่ได้เลือกนะครับโอเคมันเลือกให้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นระดับ normal นะครับโอเคลงเลยก็แล้วกันนะครับ ไอเราก็ไม่รู้นะครับว่าตัวไหนปั๊มตังหรือไม่ได้ปั๊มตังบ้างนะครับ ตรงนี้ก็มีบอกนะครับว่าเราลงเป็นระดับ normal แล้วก็มี15 wave นะครับผม มาเดี๋ยวขอวางตัวหน่อยนะครับดูเหมือนว่าเริ่มเกมจะได้เงินมาที่500นะครับผม มอนจะออกตรงไหนนะมอนออกตรงนี้นะครับผม เลือดมอนนะครับอยู่ที่69นะครับโอเคผมจะลองวางสักตัวนะครับวางเป็น คิริโตะกันแล้วกันนะครับคิริโตะเดี๋ยวขอดูการฟันหน่อย นี่นะครับเป็นการฟันนะครับจั่วมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีเสียงเอฟเฟกต์หรือเปล่าเนี่ยครับเดี๋ยวผมขอเปิดหน่อยแล้วกันนะฮะอยากฟังเสียงเอฟเฟกต์นะครับ โอเคก็มีอยู่เดฟเสียงเอฟเฟกต์ก็เป็นฟันปกติดีนะครับนี่นะครับโอ้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ตายนะเนี่ยผมจะรอวางปู่ยามะดูนะครับ damage คิริโตะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยขอดูก่อน damage คิริโตะอยู่ที่135นะครับเราสามารถ up level ได้หรือเปล่าไหม ที่ก็ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้อ๋อผมยังไม่สามารถวางได้นะ วางปู่ยามะ ผมจะลองอัพคิริโตะดูนะครับ อัพ800เลยนะอัพค่อนข้างแพงเลยนะครับ damage ก็ขึ้นมาติ๊กนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองวางอิจิโกะดูนะครับรอบนี้อิจิโกะเนาะ อิจิโกะตีอยู่อู้ยตีแรงกว่าคิริโตะอีกนะครับ คิริโตะตีแค่150เองนะครับอิจิโกะนี่ตีไป300กว่าแถมวงโคตรใหญ่อะใหญ่กว่าคิริโตะเยอะเลยอะ เฮ้ยทำไมมันดีกว่านะเนี่ยมันดีกว่านะเนี่ยอิจิโกะดีกว่าคิริโตะนะเนี่ย เฮ้ยแต่ ถ้าโดยรวมนี้ผมว่าภาพค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็เป็นแบบที่เล่นแล้วแบบภาพสวยนะครับดูสบายตามากเลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมสามารถวางปูยามาได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองวางดูนะครับ อุ้ย damage โคตรแรงเลยนะครับ damage อยู่ที่ 1.28K นะครับ 1,200 damage เลยนะครับแต่ว่า วงก็ใหญ่อยู่นะครับวงตั้ง35เลยนะครับโอ้วงใหญ่มากเลยนะครับตีอยู่ที่7วินะครับและก็นี่นะครับคืออัพแพงมากเลยนะครับอัพ 5,000 เลยนะครับ 5,500 ตรงนี้เราสามารถมองเป็นมุมมองของตัวละครได้นะครับผม นี่นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับฟันละจั่วโอ้โหเอาเรื่องนะครับเอาเรื่องโอเคอันนี้ก็มีโค้ดมาใหม่ด้วยนะครับโค้ดนี้ก็มาตอน5 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเลยนะครับผม โค้ดนี้นะฮะ นี่นะครับได้กันเต็มๆเลยนะครับก็ได้เยอะนะครับโค้ดนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปทั้งหมดเลยเด้อ โอเค map ใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ว่าจะดันเกมนี้ด้วยนะครับก็ทุกคนก็สามารถไปเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ map ไว้ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากเล่นเนาะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับว่าโค้ดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมโอเคไว้เจอกันนะฮะ